สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นตอนที่ 14 นะครับ ตอนที่ 14 ในเนื้อหาของตัว Networking Guide บน VMware vSphere 8 แล้วก็ผมจะขอจบตัวซีรีส์ของ Networking เนี่ยไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ตอนจบนี้ก็จะมาขอ เขาเรียกว่า มาแนะนำ guideline นะครับ ในเอกสารของเรื่องตัว VMware vSphere Networking เนี่ยนะครับ ยังมีเนื้อหาที่เป็นขั้นสูงอยู่อีกหลายบทเลยนะครับ ซึ่ง อาจจะทำ lab demo ไม่ได้ เพราะว่า มันต้องอาศัยตัว ฮาร์ดแวร์ที่ compatible นะครับ กับพวก ฟีเจอร์ที่ ขั้นสูงนั้นๆ นะครับ ในกรณีคลิปก่อนหน้านี้ที่เรา ได้ทำการทำ lab demo ในเรื่องของตัว SRIOV นะครับ กับตัวที่เป็น RDMA เนี่ย เราก็ยังไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับ จริงๆความสามารถ ในขั้นสูงพวกนี้เนี่ย ถ้าเป็นโดย ถ้าที่เราไป implement ปกติเนี่ยครับ เรามักไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่ามันจะเป็น ตัวความสามารถที่บริษัทที่นอกจากใหญ่มากๆนะครับ อย่างเช่นพวก Cloud Provider อะไรพวกนี้ที่เขาซีเรียสในเรื่องของตัวประสิทธิภาพ ในการใช้งานในการบริการลูกค้าเนี่ยนะครับ ถึงจะ implement ตัว ความสามารถเหล่านี้ นั้นตอนจบเนี้ยก็จะมาชี้แจงสั้นๆครับว่า เรามันมีในเอกสารหมดแหละครับ ถ้าใครมีเครื่องลองไปเล่นดูนะครับ แค่ถ้าอยากรู้ มันก็จะมีหัวข้อนะครับ หลักๆที่ผมอยากจะมาบอกก็คือ มันอาจจะมีเรื่องของ Network I/O Control ด้วย อันนี้ก็จะเป็น เรื่องที่ ทำให้ประสิทธิภาพของตัวการ communicate กันของ Virtual Machine ในตัว vSphere Environment เนี่ยก็ดีขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็มีเรื่องการบริหารจัดการตัว MAC Address Management นะครับ ซึ่งดู by default เนี่ย ปกติเราไม่ได้สนใจมันหรอกในเนื้องานของการเป็นแอดมินปกติ นะครับ เพราะว่า MAC Address เนี่ยมันจะถูก create ขึ้นมาโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว และมันก็ไม่ซ้ำกันอยู่แล้วนะครับ แต่ในขั้นสูงหรือเป็นตัวถ้าเป็นระบบใหญ่ๆเลยเนี่ยอาจจะต้องมีความสนใจในเรื่องของไปบริหารจัดการ MAC Address ด้วยนะครับ แล้วก็ Stateless Network Deployment นะครับ ก็จะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ เป็นความสามารถในเรื่องของที่ ใช้ทรัพยากรน้อยในเรื่องของ Network Deployment นะครับ Stateless นะครับใช้ทรัพยากรน้อยนะครับ ต้องทำอย่างไร แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ Networking Best Practice นะครับ อันนี้น่าไปอ่านนะครับ นะฮะจริงๆก็อยู่ในเรื่องที่ผม ได้เคยนำเสนอไปหมดแล้วนั่นแหละนะครับว่า Best Practice เนี่ย ส่วนใหญ่ใหญ่ๆเนี่ย ตัว Network ของ vSphere ที่เป็น Best Practice เนี่ยคือเขาแนะนำให้แยกในส่วนของตัวที่เป็น Traffic ในเรื่องของแต่ละเรื่องเนี่ยออกจากกันนะครับ ให้มีLAN card แยกออกไปเป็นใบใครใบมัน เป็นต้นนะครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพในการ สื่อสารกันของตัว traffic ของ network เนี่ย มัน ไม่ต้องไปวิ่งรวมกัน มันก็จะได้ทำให้ประสิทธิภาพ ของแต่ละ traffic เนี่ยนะมันวิ่งได้เต็มที่ นะครับ มันก็จะมี best practice อยู่ไปอ่านดูใน เอกสารนะครับ มันก็จะมีคำแนะนำก็เป็นเรื่องที่เราได้คุยกันไปแล้วพอสมควรนะครับ แล้วตัวสุดท้ายที่อยากจะมานำเสนอคือเรื่องของ แนวทาง troubleshooting vSphere Network นะครับ เขามีแนวทาง guideline ให้อยู่ว่า จะ troubleshooting แล้วก็มีอีกเรื่อง monitoring นะครับ หัวข้อ monitoring vSphere Network ก็มี นะครับ ก็อยู่ในหลักการที่เราได้คุยกันไปแล้วบ้างเนี่ยก็ต้องไปดู พวก task พวก event viewer ซึ่งมันอาจจะมี ตัวบทหรือหนังสือ ตอนที่มันแยกออกไปจากเรื่องนี้มันน่าจะมีเรื่องของ life cycle management อะไรเนี่ย ในหนังสือนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ไปทำซีรีส์ตัว life cycle management เนี่ย ก็อาจ จะพูดถึงเรื่องพวกนี้เยอะหน่อย คือเรื่องของการมอนิเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นใน คลิปวิดีโอของผมเนี่ยขอจบซีรีส์เรื่อง Networking นะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะเจอกันอีกทีในซีรีส์ใหม่นะครับ ในซีรีส์ใหม่ที่จะขึ้นนั้น อาจจะ ที่เล็งๆไว้ก็ ที่เบื้องต้นที่พวกเราได้ใช้แน่ๆนะครับ นอกจาก Networking แล้วเนี่ย นอกจากซีรีส์ที่ทำไปเรื่องของหลาย ๆ เรื่องที่เป็นเรื่องตั้งแต่ซีรีส์เรื่องการติดตั้งนะครับ แล้วก็การ setup ค่า การ config นะครับ แล้วก็การแอดมินการดูแลระบบนะครับ ซีรีส์ต่อไปที่อยากจะทำก็คือที่ผมไฮไลท์ไว้อยู่ 2 เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของ ตัว storage นะครับ storage guide นะครับ เพราะว่าอันนี้เรื่องนี้ก็สำคัญนะครับ ในการที่จะ implement หรือดูแลระบบต้องเข้าใจเรื่อง storage ว่ามันมีกี่แบบ มีแบบไหน แบบไหน แบบไหนดี แบบไหนด้อยต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ VM Administration Guide ตัวนี้ครับ อันนี้ก็ต้องเรียนรู้สำหรับคนที่ ดูแลระบบ vSphere เพราะว่ายังไงท่านต้องหนีไม่พ้น Virtual Machine ที่เราทำระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะเราต้องการสามารถที่จะสร้าง Virtual Machine เอามาใช้นะครับ ให้ได้หลาย ๆ ตัวในเครื่องของที่เป็น Physical นะครับ อย่างเช่น ERP Server SQL Server Database Server นะครับ Windows Domain Server นะครับ หรือ Finance Server นะครับ หรือจะอะไร Server นะมันจะมากองอยู่ใน ซึ่งไอ้พวกเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นน่ะมันทางในภาษาของตัว vSphere Virtualization มันก็เรียกว่า VM หรือ Virtual Machine นะครับ แต่ตัวที่น่าจะทำก่อนจะไป VM เนี่ยก็คือต้องเข้าใจเรื่องของ Storage ก่อน นะครับ เพราะนั้นซีรีส์ต่อไปจะน่าจะเป็นเรื่องของ Storage แล้วก็ตามด้วยซีรีส์ของ VM Administration นะครับ ส่วนเรื่อง Security นะครับ เรื่อง Resource Management นี่อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้เป็นเหมือนกับภาคเสริมนะครับ ถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราไม่รู้ไม่ทำไอ้ storage networking ให้เป็นก่อนเนี่ยไอ้พวกนี้เราก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นในภาคเสริมเนี่ยอาจจะมีเวลาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น security resource management monitoring performance มันจะอยู่ในเล่มนี้เห็นไหมครับ ก็อาจจะทำนะฮะ แล้วก็ตัวที่เป็น availability นะครับ หรือตัวความพร้อมใช้งาน authentication ก็เป็นเรื่องของการ authent ตัวนี้ผมเรียกว่าเป็นตัวเสริม คือมันจะเป็นเรื่องที่เรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้ แต่ถ้าไอ้เรื่องที่ทำเป็นซีรีส์มาก่อนแล้วเนี่ย คือไม่รู้ไม่ได้ ถ้าไม่รู้นี่สร้างระบบไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของและเรื่องอัปเกรดก็อาจจะตามมาในตอน ซีรีส์ท้ายๆนะครับ ก็หวังว่าอย่างน้อย ตัวที่เป็นซีรีส์ของ Networking ที่เป็นเบื้องต้นเนี่ยท่านรู้แล้วว่ามาถึง ได้เราได้พูดคุยและเล่าสู่กันฟังมาถึงตัว SRIOV แล้วก็ RDMA แล้วเนี่ยนั่นก็ถือว่ามาไกลพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่า ใช้งานจริงอาจจะไม่ได้ใช้สำหรับ แอดมินที่องค์กรไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ ก็คงขอจบไว้แค่ ตอนนี้เท่านั้นนะครับสำหรับตัวซีรีส์ Networking แล้วเจอกันอีกทีในซีรีส์หน้าไม่ใช่ตอนหน้าแล้วครับ Networking จะซีรีส์หน้าจะเป็นเรื่องของ Storage คิดว่านะครับ โอเคครับสำหรับซีรีส์ตัว Networking ก็อวสานด้วยประการฉะนี้ณเวลานี้นะครับ สวัสดีครับ